โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Nation TV Show ขอส่งผลงานชิ้นโบแดงเรียกว่าเป็น ชิ้นที่เป็นชุดที่เราเรียกว่าเราภาคภูมิใจเหลือกเกินเลยทีเดียวนะครับอันนี้ถือเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบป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 ริบเลยครับผมนะครับ ในส่วนของตัว Forza 350 Grand Touring คันนี้นะครับ วันนี้ป๋าแกเลือกใช้แล้วก็สั่งจัดชุดปี๊บอลูมิเนียมแบบพรีเมียมนะครับ ตัวปี๊บอลูมิเนียมพรีเมียมที่เขาเลือกใช้เนี่ยนะครับ เลือกใช้ GIVI Italy OBK นะครับนี่ฮะ Trekker Outback นะครับ ตัว Trekker Outback ขนาด 58 ลิตรเพื่อนนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 58 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบ ในส่วนของตัวปี๊บข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวปี๊บ OBK นะครับ Trekker Outback เหมือนกันครับผมนี่ฮะ เป็นรุ่นใหม่นะ เป็นรุ่นใหม่ OBKN นะครับ จุดนี้จะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ตัว 37 ลิตรครับ ในส่วนของตัว OBK ชุดข้างนะครับ นี่เลย สวยงามลงตัวพร้อมกับแร็คท้าย แร็คข้างอะแดปเตอร์ ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Forza เลยทีเดียวนั่นเอง นี่ครับรอๆแบบนี้ นี่ครับ เต็มๆรอๆแบบนี้ครับเพื่อนครับ เรามาดูกันนิดนึงอ๋อมีอีกหนึ่งจุดที่เขา สั่งติดตั้งแบบ นี้ด้วยนะครับ ล่าสุดก็คือในส่วนของตัวกระเป๋าหน้า GIVI นะครับ กระเป๋าหน้า GIVI แบบนี้ครับ ใส่กับ Big Scooter ได้ทุกคันทุกรุ่นเลยนะครับ ใช้งานสะดวกสบายมาพร้อมกับถุงคลุมกันฝน เดี๋ยวเราจะทำกระเป๋าหน้าใบนี้ แยกรีวิวต่างหากอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนนะโอเค ในส่วนของตัว ปี๊บบนก่อน เรามาดูครับปี๊บบน 58 ลิตร ใส่อะไรได้บ้างปั๊บ นี่ครับ GIVI Italy 58 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบนะครับ หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยนะเพื่อนนะ 2 ใบแบบนี้ครับผม นี่ฮะ นี่เป็น interior เป็นภายในของเจ้า Victor Italy เขา ขออภัยขาย Victor เพลิน GIVI Italy <laughs> นะครับ GIVI Italy นี่ครับภายในของเขาเพื่อนๆถามกันมาครับผมว่าในส่วนของเจ้า GIVI Italy Kappa Italy เนี่ยนะครับแล้วก็ Victor Italy เนี่ยทำไมไม่มี inner ให้ ในส่วนของ inner ยังไม่มีให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น GIVI และ Kappa เนี่ยเขาจะมีแผ่นรองให้แบบนี้เลย นะครับ แผ่นรองมาให้แบบนี้ แต่ inner ไม่ได้ทำ นะครับ ในส่วนของ GIVI และ Kappa จะขายเป็นกระเป๋า dry bag กันน้ำภายในแทนนั่นเอง นี่ครับ 58 ลิตร ฟับ ปึ๊บตรงตัว ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวปี๊บข้าง ซึ่งตัวปี๊บข้างเนี่ยเขาเป็น Quick Lock Quick Lock ล็อกยังไง ใช้งานยังไงมาดูกันครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งสลับมือหน่อยฟับ เดี๋ยวโอ้ sorry <laughs> Quick Lock ตัวนี้นะครับเป็นปี๊บ37 ลิตรนะครับอลูมิเนียมปุ๊บโอ้กุญแจก็เยอะ กุญแจก็เยอะโอเคอันนี้ปั๊บเรียบร้อยปลดล็อกครับเพื่อนๆครับปุ๊บ นะครับ อันนี้เปิดฝา ในส่วนของตัวฝาของGIVI ITALY OUTBACK ตัวนี้นะครับฝาเขาสามารถเปิดได้สองข้างนะเดี๋ยวทำให้ดูนี่ครับดูด้านนี้ครับด้านนี้ครับ ตัวฝาเนี่ย มันจะมีสลักอีกด้านหนึ่งนะครับให้เรากดลงพอกดลงแล้วปั๊บเราสามารถที่จะยกฝาได้สองข้างแบบนี้นี่ฮะ ยกฝาได้สองข้างแบบนี้เลยนะครับเวลาใส่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับกดปุ่มตัวนี้ลงใส่สลักให้มันเข้าเขี้ยว ปั๊บ ดูครับชึบ เดียว ใส่สลัก ด้านนี้ให้เข้าเขี้ยวเขี้ยวล็อก นี่ครับพอใส่สลักเขี้ยวล็อกแล้วเนี่ยภายในมาดูนะครับในส่วนของตัวภายในเนี่ยสลิงจะเป็นสลิง วัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับแข็งเลยทีเดียวแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ inner เป็น inner จะไม่ได้มีมาให้แต่เขาจะมีเป็นเน็ตขายเพิ่มเติมตัวเน็ตจะใส่บริเวณนี้ได้เลยตรงนี้มันจะมีเขี้ยวเข้ามาดูใกล้นิดนึงครับ เข้ามาดูใกล้ตรงนี้มันจะมีเขี้ยวนะครับเขี้ยวไว้ให้เราผูกเน็ต นะครับผูกเน็ตได้4มุม กระเป๋า inner มีขายแยกต่างหากแบบนี้เลย นะครับแบบนี้เลยเราดูภายในของเขานิดนึง นะครับนี่คือภายในของปี๊บ GIVI Italy 37 ลิตรครับเพื่อนครับนี่ฮะ37 ลิตร ตัวกระเป๋าใช้งานสะดวกนะครับแบบนี้ครับสามารถใส่ลงไปได้เลย นี่แบบนี้เลย อันนี้ลูกค้าทำเองนะครับเพิ่มเติมปุ๊บทีนี้เรามาดูระบบปลดล็อกของเขาด้านนี้ครับ ในส่วนของตัวปลดล็อกของเขาเป็นตัว Quick Lock นี่ฮะยกขึ้นถอยหลัง ดูอีกครั้งนะครับปุ๊บ ยกตัวนี้ครับแต่เราต้องไขกุญแจตรงนี้ก่อน ปลดสลักดึงลง แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ เรียบร้อยครับเพื่อนนี่คือชุดล็อกแบบปลดเร็วของ GIVI เขาตัวนี้คือตัว rack นะครับที่ Panther Moto เราสร้างขึ้นมาพร้อมชุดล็อกแท้ๆของ GIVI เขาเลยแบบนี้เลย นะฮะ มีเพื่อนบางคนถามมานะครับว่า plate นี้คืออะไร plate นี้เป็นอะแดปเตอร์ที่เป็น optional เป็นตัวเพิ่มเติมที่ลูกค้าสั่งพิเศษสั่งทำพิเศษเป็นเพจอลูมิเนียมไว้ติดอุปกรณ์เดี๋ยวเราทำรีวิวกันทีหลังนะครับเวลาใส่ปี๊บกลับคืนเพื่อน นี่ฮะมันจะมีเดือยอยู่ที่ตัวปี๊บเนี่ยจะเป็น นะครับเป็นร่องเดือยตัวเมียแบบนี้นะฮะ เราใส่เดือยตัวเมียตรงนี้ลงไป ปั๊บ พอเข้าล็อกแล้วนะครับ นะครับปึ๊บนี่ล็อกเรียบร้อยถือเป็น quick lock ใช้งานง่ายทำได้ทั้งสองข้างเหมือนกันเลย และที่สำคัญคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนกุญแจ 3 ใบนี้ให้เป็นกุญแจดอกเดียวกันได้เลยนะครับ สามารถทำได้เช่นกันส่วนตัวบนถ้าเราเอาออกจากตัวรถทำยังไงนะครับเหมือนเดิม ไขกุญแจดึงสลักยกขึ้น แล้วก็ถอยออกแบบนี้ครับ ตัวถาดที่เราติดตั้งให้ลูกค้าท่านนี้นะครับถาดตัวนี้เป็นถาดแบบ Universal สามารถใส่กับแหลกได้หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลย นะครับเพราะมันเป็นถาดรังผึ้ง Monokey เราก็มีจำหน่ายเช่นกันใช้แหลกอลูมิเนียม CNC ตรงรุ่น Forza พร้อมอะแดปเตอร์ของ PANTHER MOTO ชุบ ตอนใส่ก็ไม่ยากเย็นเลยเลยครับ ดูเลื่อยล็อกให้ตรงครับ วางปุ๊บลงล็อกเรียบร้อยครับเพื่อน ปิดฝากันน้ำครับ ให้ฝากันน้ำแบบนี้ไปด้วยนี่ครับ ลงตัวสวยงามแล้วก็บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ชอบของพรีเมียมพรีเมียมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบของคุณภาพดีระดับท็อปนะครับสนนราคาชุดนี้ทั้งชุด พร้อม accessory พร้อมกับกระเป๋าหน้าและก็ของแต่งนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โค้ดเหมือนเดิม นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณตากล้อง <laughs> และก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่อุดหนุนสินค้า Touring Edition ของเราเสมอมานะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวลาไปก่อน มีอะไรเดี๋ยวอัปเดตทีหนึ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พร้อมเนี่ย